จากปัญหาราคามังคุดที่ไม่แน่นอน และบางปีก็มีราคาตกต่ำ เพราะผลผลิตออกสู่ตลาดเป็นจำนวนมาก คุณลุงจริตจึงเกิดแนวคิดที่จะผลิตมังคุดให้มีคุณภาพ ในปี 2547 จึงได้เข้าสู่การรับรองมาตรฐานระบบการจัดการคุณภาพ การปฏิบัติทางการเกษตรที่ดีสำหรับพืช หรือ GAP เพื่อให้มังคุดที่ผลิตได้ สามารถส่งขายได้ทั้งในและต่างประเทศ
ประโยชน์ก็คือได้ใบรับรองมาตรฐานว่าเราได้ทำตามของระบบ GAP ได้บันทึก
จ้ะ
การใช้ยาใช้ปุ๋ย
จ้ะ
ใช้วันไหนใช้เมื่อไรเดือนไหนต้องโดนบันทึกวันนี้ฉีดยาใช้ ยาไปจำนวน
เท่าไหร่
กี่ซีซีกี่ร้อยกี่พันซีซีน้ำเท่าไรต้องทำบันทึกทุกครั้ง
ผลผลิตที่ได้ทั้งหมดนี้จะนำไปส่งที่จุดรวบรวมผลผลิต ซึ่งเป็นที่ตั้งของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ปรับปรุงคุณภาพไม้ผล กลุ่มเขาวังไทรคลองลึก ซึ่งการจัดตั้งกลุ่มนี้เกิดจากคุณลุงจริตนี่แหละครับ ที่ชักชวนให้เพื่อนเกษตรกรผู้ปลูกมังคุดมาเข้าสู่ระบบ GAP ด้วยกัน เพื่อแก้ปัญหาปัจจัยการผลิตที่มีราคาแพง และปัญหาการกดราคาจากพ่อค้าคนกลางครับ
รวมกลุ่มกันทำเอาของมาขายรวมกันตอนแรกๆก็มีปัญหาบ้างคือสมาชิกแต่ละคนยังทำไม่ได้สเปคตามต้องการของตลาดมากนักเกิดการแข่งขันกันสมาชิกที่ไปขายอยู่จุดเดียวกันทำไมของคนนู้นสมาชิกคนนู้นทำได้สวยลูกใหญ่ลูกโตอีกคนทำไมทำไม่ได้ลูกใหญ่ลูกโตก็เกิดความแข่งขันอยากจะทำให้ทัดเทียมกัน ก็เลยเอาความรู้และความคิดของสมาชิกนั่นแหละมาแลกเปลี่ยนกันก็ไปนั่งคุยกันว่าทำยังไงใช้ยาอะไรใช้ปุ๋ยยังไงถึงได้ลูกโตลูกสวย
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรระยองนะฮะรับผิดชอบดูเนี่ยระบบ GAP เนี่ย2จังหวัดจังหวัดระยองกับจังหวัดชลบุรีก็มีแปลงทั้งหมดที่อยู่ในความรับผิดชอบเนี่ย
ค่ะ
ประมาณ 2,500 กว่าแปลงสำหรับจุดเด่นของสวนคุณลุงจริตเนี่ยคือได้รับการรับรองมานานแล้ว แล้วก็เป็นเกษตรกรที่เข้าใจเรื่องระบบเห็นความสำคัญของระบบการรับรองหรือระบบ GAP เนี่ยนะครับเป็นเกษตรกรที่ค่อนข้างจะหัวก้าวหน้าและมีความคิดริเริ่ม
อือฮึ
นะฮะคุณลุงจริตเนี่ยเขามองในภาพรวมของเกษตรกรโดยทั่วไปนะครับว่า
ก่อนคนอื่นๆอ๋อ
ถ้าเกิด เกษตรกรเนี่ยเมื่อมีผลผลิตแล้วเนี่ย ทำอย่างไร ที่จะให้ผลผลิตนั้นนะครับ มีคุณภาพ มีราคาดี ในเวลาเดียวกันมองถึงตลาดด้วยเพราะถ้าเกิดว่าเรามีผลผลิตแต่เราไม่มีตลาดเนี่ยมันก็จะไปไม่รอดเรื่องของผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยมันมีสภาวะขึ้นลงต้นฤดูราคาอาจจะแพงในขณะที่กลางฤดูซึ่งผลผลิตมันออกมาเยอะเนี่ยราคาก็จะถูกถ้าปลายฤดูผลผลิตก็จะเริ่มเสียหายแล้วเนื่องจากมีฝน
ฝนอืม
นะครับทางคุณลุงจริตเนี่ยก็เลยจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาก็จะหาสมาชิกที่มีความคิดแบบเดียวกันก็จะให้สมาชิกเนี่ยนะครับมาเข้าสู่ระบบการรับรองหรือระบบ GAP แต่ในการตั้งกลุ่มเนี่ยนะครับมันก็มีเรื่องของการต่อรองเรื่องราคาแต่ในเวลาเดียวกัน ทางผู้มาซื้อหรือบริษัทที่มาซื้อเนี่ย เขาก็ต้องมามองเรื่องของคุณภาพ การจัดการบริหารของกลุ่ม ว่ามีการบริหารจัดการอย่างไร ที่จะให้ผลผลิตเนี่ยนะครับมีคุณภาพเป็นที่ต้องการของคู่ค้านะครับในกระบวนการต่างๆเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเรื่องของการตรวจรับรองแปลงเหมือนกัน คือเราจะมีข้อกำหนดอยู่ 8 ข้อ ยกตัวอย่างนะฮะก็มีเรื่องของแหล่งน้ำที่ใช้เรื่องของพื้นที่ที่ปลูก เรื่องของการใช้สารเคมีนะเรื่องของการเก็บเกี่ยวขนย้ายการดูแลแปลง เรื่องของสุขอนามัยของสวน หรือว่าผู้ปฏิบัติงานในสวน แล้วข้อสุดท้ายคือเรื่องของการบันทึกข้อมูล การบันทึกข้อมูลเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องระบบการรับรอง เพราะมันจะสามารถทวนสอบนะครับว่าผลผลิตเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วคุณใช้ ปัจจัยการผลิตต่างๆเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไร ถ้าเป็นแปลงใหม่ เราจะตรวจรับรองให้เสร็จสิ้นภายใน1ฤดูการผลิต เราจะตรวจประเมิน3ครั้ง ถ้าเกิดเกษตรกรเนี่ยไม่ทำตามข้อกำหนดข้อใดข้อหนึ่ง มันจะให้เป็นข้อบกพร่อง จะให้เกษตรกรเป็นคนบอกเลยว่า คุณจะแก้ไขเมื่อไหร่ แล้วนัดเราเข้ามาตรวจ พอถึงข้อกำหนดเราก็จะเข้ามาดำเนินการตรวจเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องตรงนั้น ถ้าเกษตรกรยังไม่แก้ไข เราให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งที่3ถ้าเกษตรกร แก้ไขข้อบกพร่องเหล่านั้น แล้วก็ทำเรื่อง กระบวนการครบตามข้อกำหนด8ข้อ เราเห็นผลผลิต นะครับ เราก็จะนำเสนอคณะกรรมการให้การรับรอง แต่ถ้าเกษตรกร ไม่ทำการแก้ไขยกเลิกโดยปริยาย
และสำหรับคุณลุงจริตนามสนิทไม่เพียงแต่สามารถปฏิบัติตามมาตรฐาน และข้อกำหนดการรับรองแหล่งผลิตพืชของกรมวิชาการเกษตรทั้ง 8 ข้อได้เท่านั้นนะครับ แต่ยังได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่น สาขาการใช้วิชาการเกษตรดีที่เหมาะสม ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต 6 จันทบุรี ประจำปี 2558 นี้อีกด้วยนะครับ